เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าในช่วงระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบหก ทีมนักโบราณคดีออกฟอร์ดเข้าขุดสำรวจที่ดินผืนหนึ่งของประเทศอังกฤษก่อนพื้นที่ดังกล่าวจะถูกนำไปพัฒนาให้เป็นย่านที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ผลจากการขุดสำรวจถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกหลังจากการศึกษาวิเคราะห์นานถึงสามปีสำนักข่าวชื่อดังของอังกฤษรายงานการขุดค้นพื้นที่ในแหล่งโบราณคดีบริเวณหมู่บ้านโรมันโบราณในตอนกลางของอังกฤษโดยค้นพบวัตถุโบราณเป็นจำนวนมากเราเจอสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจกันที่ก้นบ่อน้ำหนึ่งในทีมนักโบราณคดีกล่าวว่าในช่วงปลายศตวรรษที่สามผู้คนนิยมโยนสิ่งของลงบ่อเพราะเป็นเรื่องโชคลางคล้ายๆกับบ่อน้ำอธิษฐานนอกจากจะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเช่นหม้อและตะกร้าไม้อยู่ในบริเวณนี้แล้วทีมนักโบราณคดียังขุดพบไข่ไก่สี่ฟองที่ถูกรักษาให้คงสภาพเอาไว้ด้วยน้ำที่ขังอยู่ภายในบ่อทว่ามีเพียงไข่ไก่ใบเดียวเท่านั้นที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เพราะอีกสามใบเปราะมากจนแตกและส่งกลิ่นเหม็นออกมานักโบราณคดีต้องระมัดระวังไม่ให้ตะกร้าแตกหักเสียหายไปมากกว่าเดิมก่อนจะขนย้ายออกมาจากพื้นที่ก่อนหน้านี้นักโบราณคดีเคยขุดพบเศษไข่ไก่มาแล้วโดยส่วนมากมักถูกฝังอยู่ในโลงศพของชาวโรมันแต่ไข่ไก่ฟองนี้พิเศษกว่าฟองอื่นๆนี่เป็นไข่สมัยโรมันที่ยังคงมีความสภาพสมบูรณ์อยู่เพียงฟองเดียวเท่านั้นในอังกฤษนับว่าเป็นการค้นพบที่มหัศจรรย์มากจริงๆทั้งนี้ไข่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์การเกิดใหม่และเทพเจ้าโรมันสององค์ด้านนักโบราณคดีเชื่อว่าไข่และตะกร้าขนมปังในบ่อน้ำอาจจะเป็นการถวายข้าวสารอาหารแห้งระหว่างการประกอบพิธีศพตามความเชื่อทางศาสนาสมัยก่อน